เอาละสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะ ตอนนี้เราก็อยู่กับ บังดี้แค่ขี้ฟันอีกเช่นเคย และตอนนี้เราอยู่ที่อะไรฮะคุณลุกดิ
บ่อปลากอด
ปรากฏอ่ะแล้วถ้าไม่กดอ่ะ
มันไม่ออกออกอะ
ไม่เอาอ่ะ แล้วถ้ากดกับกดอ่ะลุกดิ
นะ
กดกับกดเป็นอะไร
แต่มันออกออกเลย
เป็นขยี้ขยี้
ไม่ขอให้มันเลย
เปิดอ่ะ
นี่กำนันดี้นะ ตอนนี้คือกำนันดี้กำลังจะถ่ายน้ำใช่ไหมคุณลูกดี้จะมาทำอะไรนะ
จับปลาเก่งไงล่วงเป็นซ้ำเรือ
อ๋อ จับปลาแกงเหรอ แล้วตกลงเป็นปลากดหรือปลาแกงอ่ะ
ว่า มีโชคมีลาภแล้ว
นี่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 เห็นไหมเห็นไหม
นู้ปลากดเปลือกนู้ขาวอยู่ตัวเดียวนู้ใส่อยู่ข้างนู้ก่อน
ไหนเนี่ย อ๋อนี่ไงนี่นี่นี่ไงนี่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 ปลากดเผือกเนี่ยใสอยู่ตรงนี้เลย
จีกู นี่นั่นว่ายอยู่นะนั่น
เฮ้ยเฮ้ยตัวเผือกว่ะ เฮ้ยเหตุผล
นี่ลงได้ไอ้นี่
เฮ้ยเมื่อกี้เห็นปะแล้ว
มันอยู่ดูเร็ว
ไหนไหน
เอากี่ตัวสี่ตัวใช่ไหม
มาแล้วแค่ตัวด้วย
ไอ้นี่นั่นนั่น
พี่ตาตกลงเลยหน้าที่พื้นเลย
เหตุผลทำไมมันถึงเผือกวะลูกดิ
ไม่รู้กันเนี่ยผมลงไปเห็นนานแล้วแต่ว่าตอนแรกผมคิดว่าตอนแรกมันมีหลายตัวที่ว่ามันสีเนี้ย
คุณถามมันด้วย คุณถามมันด้วยแล้วมันตอบว่าเปียก
แล้วพอดูมาเอ้าเหมือนดำหมดแล้วนั่นก็เลยเหลือลงอยู่ตัวก็เลยเผือก
แล้วคุณเป็นเด็กประมงคุณไม่รู้ได้ไงว่าปลากดมันจะกลายพันธุ์แน่
ลองถามเป็นคุณดูว่าเป็นคุณรู้ไหม
แล้วทำไมมันถึงกลายพันธุ์อ่ะ
ผมรู้
เอาเพื่อ
แล้ว เผือกเหรอ
เลี้ยงมาด้วยนะ
ใหญ่
อันเรียกว่าเอาไปเลี้ยง
นี่เปิดตู้
นาสวย
เนี่ยไงก็เอาหนึ่งตู้ใช่ไหมแล้วก็เอาปลากดใส่กับปลาช่อนสองตัวในหนึ่งตู้
ทำไรระบบนิเวศเนื้อเลยแต่ตอนกินลูกปลากันหรอ
แล้วปลาช่อนนะ
ปลาจอนกินปลาซิว
ปลาซิวแล้วถ้าโยนดี้ลงไปในบ่อปลาช่อนนี่ปลาช่อนจะกินลูกเดีย
ไม่มันไม่กินมิ้นราบเนาะ ตลกเหี้ยอะไรล่ะ
ปลาลักล่า
นี่กำนันลูกดี้ดิ มากับชุด ผ้าขาวม้าสุดเท่ของเขา เนี่ยคุณเล่าความรู้สึกหน่อยว่าทำไมเราถึงมาอยู่ที่นี่ลูกดิ
ไม่รู้
ไม่รู้ เมื่อกี้เราไม่ได้ทำไอเดีย เขาเรียกว่าไงนะ
เดี๋ยวนี้ถ้าว่าน้ำมันหลดมันอย่างวะ
เอาแล้วเปิดผักเบี้ยเปิดเม็ดก๊อกอะไรอะไร
เฮ้ย คุณทำอะไรคุณลูกดิ
เดี๋ยว
เอ๊ะ
ไม่ได้ทำอะไรแต่บุกไว้นะไม่รู้เลยนี่มันเกี่ยวอะไรกันนะ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยน้ำวนน้ำวน
เกี่ยวอะไรมันอยู่ในน้ำนี่มันนี่ ขนาดมันเท้านี่
ได้ดูตึ้งไอ้นู่นน่ะลูกก็ออกเลย
รัวมาก
นี่คือระบบน้ำกรองนะครับผมน้ำกรองถึงโป๊ะครั้งก่อนนะที่พูดนะ
ระบบน้ำคลองไง
น้ำกรอง
วิ่งผ่านน้ำมันนี่มันเลยดูไอ้นู่นน่ะ เราไปชมกันนะครับว่าเพื่อนของเราอีกหนึ่งคนเป็นผู้หญิงนะครับว่าเขาทำการเลี้ยงอะไรอยู่ตอนนี้ครับเราไปชมกันเลยครับเดี๋ยวผมจะถามให้ดู
ไปยิงสาระใส่ผมแม่งให้งงเลยนะ
เดี๋ยวเราต้องแอบถ่ายแล้วทำให้มันตกใจ
ได้
เดี๋ยวคุณซูมไปที่หน้ามันก่อนนะแล้วจะตกใจ
ได้ ได้
ทำอะไรอยู่อ่ะ
อะไร
ทำอะไร ทำอะไรอยู่
คืออะไรอะดิ
ไอ้ไรมาเดี๋ยวเดี๋ยวการนอกตามว่าวิธีการทำไงมันเป็นว่าทำยังไงมันมีอะไรบ้างมันก็ มา
แล้วจะวิ่งวนกันทำไมวะ
มาใกล้ๆ
แม่ที่เราเนี่ยตั้งแต่เราเองมันไม่คืออะไร
นี่ทำอะไรอยู่ครับ ทำอะไรอยู่ครับ
พี่ทำอะไรอยู่ครับ
กินน้ำเขียวไหมครับ
กินน้ำเขียวไหมครับ
เอาหน่อยละครับ
โอ้ตะโกนตะโกน
แล้วเอาน้ำเขียวไปไหนอ่ะ
ใส่แล้วแม่ใส่เกลือครับ
ทำไมไม่เปิดน้ำแบบนี้วะ
มันไม่ตัวถึงนะครับ
อ๋อแล้วก็เพาะยังไงอะไรเนี่ย
แล้ว
กันแรกเลยเอาตั้งแต่เริ่มทำเลย
เขาฟักเลยครับไข่ครับ
มันเป็นเมล็ดปะ
ฟักยังไงโอ้มาพูดก่อนดีอะไรวะ
อะไรอ่ะ
มาพูดก่อนมาพูดก่อน
หัว
วิธีการทำขั้นแรกเลยก็ทำยังไงก่อน
ก็เอาไข่เลย โยน
มันเหลงด่ามันไม่ได้ยิน
แล้วทำไมต้องให้น้ำเขียวอ่ะทำไมต้องให้น้ำเขียวน้ำเขียวๆนี่คืออะไร เนี่ย
ฟอร์ซิล่า
อะกอซิลล่า กอซิลล่า กอริลล่า
ก็น้ำเขียว
น้ำเขียวนี่เขาเรียกว่าอะไรนะ
ฟอร์ซิล่า ฟอร์ซิล่า
คอซิลล่า
ทำไมอ่ะ
พี่อยู่ญี่ปุ่นนะ กอซิลล่า กอริลล่า
ไม่ได้ไอ้คุณ
แล้ว แล้วถ้าเอาแฟนต้ามาใส่ได้ป่ะ งั้นถ้าเอาแฟนต้ามาใส่ได้ แฟนต้าน้ำเขียวอ่ะ เอามาใส่ได้ป่ะ
กินดูไหม น้ำเขียวก็เป็นอาหารของเลยเลย
แล้วของไรแดงเหรอน้ำอาหารของพวกไรใช่
ในเรื่องเราอะไรนางฟ้า
อ๋อแล้วผมเมื่อกี้ใครพูดไรแดงวะ <laughs> เอาเหรอผมคงได้ยินผิดเอง
นายโยเคยพูดหลาเลยเด้ง
เพราะว่าอะไรนางฟ้า
แล้วทำไงให้มันเป็นน้ำเขียวอ่ะ
เออมีส่วนประกอบอะไรบ้างน้ำเกี๊ยว
เออน้ำเขียวมีส่วนประกอบอะไรบ้าง
ที่ส่วนประกอบของปุ๋ยค่ะ
ปุ๋ยอะไรอ่ะปุ๋ยอะไรอ่ะ
ปุ๋ยนายูเรีย
โยเรียสูตรชื่อสูตรว่าไง
ไม่รู้อ่ะ
ไอ้ไรอ่ะ
บอกก็เอายูเรียค่ะ
ยูเรีย
แล้วใช้หนึ่งบ่อต่อหนึ่งบ่อก็ใช้กี่ส่วนผสมของมันนั้น
น้ำ
ที่ปุ๋ยอะ
30 เป็นค่ะ
ปุ๋ยอะไรอะ แล้วก็อะไรเลยอ่ะ
ต่อยูเรีย
อ๋อบอกรายละเอียดให้หมดเลยก็สอบถามเลย
ทำไมไม่ได้
มาได้เร็วอยู่เลย อ้าว ก็รอบสามสิ
ใส่ยูเรียนะคะ
ตามไร
ใส่ยูเรีย1 กิโลกับ2 ขีดค่ะไม่1 กิโลก็ได้ค่ะ
ถึงอ่ะ ถึงอ่ะได้เลย
ปูนขาวเซ 100 กรัมนะคะ
ถึงอ่ะ
ปุ๋ยหน้านะคะ
หนึ่งก่อนหนึ่งก่อนหนึ่งก่อน
ปุ๋ยหน้า600นะคะ600 กรัมนะคะซึ่งกระลำค่ะ
ถึงอ่ะ ถึงอ่ะ
2 กิโลได้ค่ะ
ถึงอ่ะ
ซึ่งการผสมไม่ขาวนะคะ
ถึงอ่ะ
ซึ่งการจะ เปิดหนาไว้นี่30เป็นค่ะ
ถึงอ่ะ
ซึ่งจะคน
ในวัดไอ้ก็เลยที่วัดนั้นที่มันเกิดได้
ไอ้นี่มันทำเสร็จแล้วค่ะมาแล้ว
โอ้อยู่ๆก็มีสาระเว้ย
นี่ก็คือที่ทำแล้วนะคะได้3 วันค่ะเนียนโอเคไหมคะคุณดี
นี่แค่นี้อะไรกี่วันอ่ะ
ไอเนียนก็ต้องใช้ประมาณ5 วันต้องใช้ได้ค่ะ
ซึ่งนี่ก็เรียกอะไรอ่ะ
ไม่กวนค่ะต้องกวนเช้าเย็นนะคะวันนี้ฝนตกมามันไม่ต้องกวนก็ได้ค่ะน้ำมันมากแล้ว
เละนึกไหนก็ต้องกวดอ่ะ
พอกวนให้มันข้าวถ้ามันไม่ข้าวตะกอนมันจะตกไปอยู่ข้างล่างค่ะแต่มันจะทำไมเคี่ยวแช่ซึ่งการเคี่ยวมันเป็นอาหารมัน
เดี๋ยวเผื่อคนกลางดูอยู่เขียวแชร์คือไง
เยอะแยะ
เคี่ยวช้าค่ะเคี่ยวช้า
อ๋อก็คือวัตถุดิบคือน้ำแฟนต้าแล้วก็น้ำเปล่า เทลงไปผสม
เพราะมันกรอกใส่ขวดค่ะ
นั่นแหละ
เอาเข้าสู่ช่วง เกษตรมีสมองอ่ะ <laughs> ขี้เกียจทำโลโก้ชิบหายเลยที่เห็นว่าได้
ถึ งวันนี้มาทำอะไรได้หยุดปะละ
เฮ้
มาค่ะไม่ใช่
อ่ะ
มาทำอะไรวะ
มาทำอะไรมาดิ
มาท
มาตามไหนได้
ำไอ้กูแน่ใจ
ทำไรวะ
อ๋อ
มาทำไอ้กูแน่ใจ
ได้ใจเรื่องไหนล่ะวะ
เหนื่อยใจเหนื่อยใจ
เนี่ยกับมึงไง
มึงอะไรตอบไม่ได้
เล่เรียมสปาเก๊กอะ
เหนื่อยกับมึงอะไรที่ตอบคำถามฮะอะไรเดียวฮะอ๋ออะไรเดี๋ยวเราอะไรแบบไหน
ไอ้ไรอ่ะ
อะไร
อ่ะอะไรวะแต่ได้ไม่ตื้อวะ
ขอช่วยอะไรหน่อยได้ไหมคะคุณพี่คุณสูงค่ะคุณไปหยิบแก้วให้ฉัน
เอา มึงเลือกกูหยิบถึงเลย
ไอ้ป้า
ไอ้แต่มึงต้องหยิบเองอะ
มึงเลยว่าเธอแต่กู
ก็ไม่หยิบล่ะ
ก็ไม่อยู่
มาเจ้าความสามารถในคนไอ้ผู้ชมเลยว่างตลอด
นี่นะคะการเตี้ย
เฮ้ยเจ้าความสามารถอ่ะ
น้องเตี้ยนะคะของวิทยาลัยเกษตร
นี
นี่ก็ตำเบื่อ
จะตักเล่
อ๋อ
เฮ้ยเฮ้ยไรนางฟ้า เฮ้ย นี่มันพยาธิตัวตืดนี่ว่ะ
ไอ้ยาตัวถ้าสนามนี่เดี๋ยวได้เลย
โอ้
โบอ่ะ
ไรนางเฮ้ยมันมีตาด้วย
ฮัลโหลค่ะ
ไรนางฟ้า อ๋อไรนางฟ้า อะลูกดิ คุณคิดเห็นยังไงกับไรนางฟ้าคุณสามารถมึกไปนะ
อ๋อไม่ใช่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 
ทำไมเราสามารถกินไรนางฟ้าได้ไหมลูกดิ
เราต้องมาตักดูในบ่อนี้กันนะครับ
ไหนเอ่ย
บ่อนี้มันก็จะใหญ่ขึ้นมาหน่อยนึง
ไหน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 
นั่นไง
โอ้ไรนางฟ้า
ใช่แล้วเวลาเทกลับแบบนี้มันตายนะครับ
ว้าว ใช่ตายเลยตีนกูเปียก
เราต้องมาดูในบ่อนี้กันนะครับ
เนี่ยไหนไรนางฟ้า ไรนางฟ้า
ใช่ใช่อันนี้คือตัวใหญ่นะครับตัวใหญ่
โอ
เหมือนกุ้งเลยนะครับเหมือนกุ้งนานะครับ
้ ไหนวะ กล้องไม่โฟกัสเลย
เหมือนกุ้งนาเลยนะครับ
ไหนวะโอ้นี่ไงนี่ไง เฮ้ยกุ้งนา
ใช่ใช่
กินได้ไหม
กินได้กินเปล่าอ่ะ
ถ้ามันเข้าไปอยู่ในพุงมันจะเป็นยังไงวะลูกดิ มันก็
มันก็อิ่ม
มันเข้าไปอยู่ในพุงมันก็อิ่ม ใช่ใช่ใช่ตอนนี้คลิป12นาทีแล้วเรื่องไอ้โง่เรียนเกษตรตอนนี้อยู่ในช่วงสาระ
อืม
เขาเรียกว่าไรนางฟ้านะ ใช่ลูกดิ
ใช่ใช่
ไหนบอกปิดคลิปหน่อยบอกปิดคลิปหน่อย นี่ไงนี่ไงนี่ไรแดงนะไม่ใช่ไรนางฟ้านี่ไรแดง
เด็กมั้ง
ไอ้ร้อยโดนนั่นแหละ
เอาไปเลย
เก็บแล้วกูไม่ได้เลยที่ว่าอะไร
เอาเลยมึงเลยเดี๋ยวกูเก็บไว้เลย
อะไรอยู่ไหน
เอาแอนบอกปิดคลิปหน่อยจุ๊บจุ๊บคนในคลิปหน่อย จุ๊บคนในคลิปหน่อย
อ่า ใช่
บ๊ายบาย บ้าแล้ว
อ่ะโอเคไปจ้ะ